Hari nak untuk lah Tak ambil Tak ambil ni lah Tak mau oh, Tak ada panah nak naik Tak ada nak naik Dia lep belakang nah, Dia lep belakang Aku balik dah Aku balik, bakul balik. Bakul balik. Bakul balik. Bakul kaki, kaki. Oh Batas kaki sungguh Nak untuk balik Batas kaki Hmm Buat tarik mana tarik apa ni Ha Buat pergi mana? Buat hari nak buat hari nasi ni eh, makan. Ya. Itu sup kering, eh, sup kering. Uh, ah, gapo dah? Cuk dulu tadi. Cuk dulu hak hari baru ni. Ha. Uh. Tak mau nak buat nasi. Ha, oh, nak no, nak no, no, beras. Beras tu tak mau. Tak mau pas nak apa? Nak duit. Saja amo tak mau. Ah, kena ambil dah dah mau Dia, dia Mau bui. buih pun amo tak mau. Pas nak apa? Ya tamu tamu reh. Tamu oh, tamu tamu. Oh, dia tamu sabui tamu. Buat jebol mau? Buat jebol jebol. Buat jebol. Oh jebol. Kamu lagi pakai topi aku ni. Ini anak kalah budak budak. Hmm. Jala jala. Hmm. Nah ni nama jala ni heh. Mau? Mana? Anak mana? Ya ni. nama jala.

Ha ah, ni hei kami asal jemaat. ke mana ke jemaat? Hari senang makan ringgit ambil bunga Boleh apa teh? Pak. Boleh pak uh. Oh, kita nak limet. Limet atas tu. Pecah tu. Pecah. Pecah belakang. Besar ke lo? Ya, besar tak tak buyuk. Dah kat buyuk dah. Hak baru ni buruk. Per dulu kita Ibrahim buruk halus buruk. Buruk kena tah dah. Nok. Okay, Nok kena dah. Dok kail dah bu. Dok kail dah bu. Oh. Hai Azi. Azi ki mana? Ki kaleng Azi? Ha. Upak tu ada ada boleh mak. Upak ah we boleh henok. Tau boleh. Boleh dah. Boleh dia macam Oh, cedega dah ribeh oh, tak apa. -apa. Benak ubat ni boleh dia nak. Ubat sakit sini ubat apa pergi mesti dia belakang. Dia dah lakah dah. Kakak dia ada mono chat 2 2 ratus. 2 ratus. Hmm. 2 ratus, 2 ratus, 2 Eh, jenung buah. eh, jenung. Metom ah tu payah. Payah dah. Kita nak cari jenung buah ni. ตางกลีุ่เลเหรอต่งกลุเลเหรอุ่เลกปนกี่มานะวะทูจัลลัลลกี่ทุกจลลจัลลาตโครับพวกเขาก็แยกทางครับเขาไปทางรัดชวนขึ้นรถก็ไม่เอา ว่าขึ้นไม่เป็นนี่ก็ไม่ไกลนะครับเด้อเด้อเด้ด้ด้ ไปทลางเลยนี่ไปตะดานเลยถึงแล้วครับเราต้องข้ามน้ำข้ามน้ำสช่ไหมเราหรอกมาในรอยข้ามน้ำแล้วครับโอ้ยเบี้ย นี่ก็ถึงแล้วครับถึงครับใสแม็ก์แป๊กนึ่งเกจิสาดิทำอะไรนะทุกคนเยอะ ยอยากยังไงมาเนาะไม่ก็หลังเนาะอย่าเองนเนอยาเองอยาเองครับครับครับนี่ก็รอนัดก,กันแล้วว่าทุเรียนมกุกยะเองจะมาบริจาคสิ่งของให้โอรังอัลเล่แล้วเราประทานอาหารของกันเดี๋ยวแสนงของเราเกี่ยวกันอัลเลไม่เคยเคยยังครับไม่เคยไม่เคยในชีวิตเลย น uhm ี่ค้งแรกในชีวิตนี่ค้งแรกหนูว่าอยู่ที่นี่แล้วทำไมตัดผมตรงอ่ะว่าคนที่นี่ครับนี่ก็ทำอะไรกุ้มนีครูนี่าวกอาเกนแนก็เรา้แตงกกลซีนะอย่าอย่าอ่กะแตงกกีเบรแตงกไม่เคยท่นี้จปาระเอการในชีวิตนะมาจากไหนครับ ลูกกายาิง่ลายรอบแล้วลูกกายิงหลายคนครับครับผมนี่ก็คุณลูกกายิงสวัสดีครับคคุณกายาิงใช่ครูมาจับกายาิงค่ะครูประจำมีกายาิงพาเด็กๆมาชมโอลังอสเลยใช่ค่ะมาชมแล้วไม่ใช่ไม่ใช่มาเชิดดูเพลิดเนให้คอคิดอะไรมาดู เขาว่าก็จะดูวิถีชีวิตวิถีชีวิตของเขาของเขาเขาอยู่อาศัยอยู่ในป่าได้โดยไม่มีอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตอะไรไม่มีทักอย่างใช่แล้วก็ออูว่าเขาเอาเอาตัวรอดยังไงการที่ได้อยู่ในอยู่ในปาที่อาอาอยู่ในป่าในป่าเนาะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกกับขาใช่แล้วก็ยาสามัญประจําบ้านของเขาก็เป็นราชาของป่าเลยเนาะใช่ คือเขาคุกคลีกับธรรมชาติดูด้วเขาใช้ประโยชน์จากธรรมชาติยังไงบ้างและก็สุดทีวิสกี้เลยจ้าสวัสดีเกินะแล้วครูนี่นะบอกอะไรเด็กๆมาชมบุรีรัมย์เกษตรลยนะครูเคยดูยังตัวจริงอ่ะยังเลยยังไงนี่เป็นครั้งแรกเนาะครั้งแรก เขาได้รับศาสนาอิสลามได้ข่าวนานนานยังครับเดือนหนึ่งอ่ะเขารับศาสนาอิสลามประมาณสี่เดือนเลยครับเดือนนี้ก็อ่านฟะฮีฮะละหมาดก็เป็นทุกอย่างเลยครับตัวอัลฮัมดุลิลละที่อัลลอฮ์ให้เป็ด่อกอ้อใช่ไหมครับแล้วแม่กลมรับปอกอ้อแล้วก็วันนี้ปอกอีบุดดะ ก็ดีใจดีใจที่นักเรียนแล้วก็นักเรียนได้มารู้มาเรียนรู้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนป่าออสลีคนณอสลีใช้ชีวิตในป่าเอาตัวรอดเก่งมากนี่จะได้จะได้เข้าไปดูวายังไม่เคยมาไม่เคยมาโอเคโอเคทีมครูด้วยทีมครูมากันกี่คนครับสามสิบเก้าเด็กสามสิบกว่าแล้วครูอีกก็ประมาณ ประมาณ50คน50นะะห้าสิบคน <50 S 2> คนะแล้วเตรียมอาหารให้พวกเขาวไหมเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคโยจะได้ไม่ได้หุงข้าวตรืเที่ยงไงค่ะนี่ก็นี่ก็สุราที่กำลังสร้างครับสุราที่กำลังสร้างคลิปจบเสร็จแล้วก็กำลังขุดต่อโมอยู่นี่กอสุดาบก็

Assalamualaikum Dai Mae. Assalamualaikum. Ini ha ni nak buat apa ni? Buat tandas. Buat tandas, lah. Oh, buat tandas eh. Kak yateng dengan tino room tu tam sot. Oh, katuk belah-belah maksud pi. Oh, Ha ha Ni ko untuk amunoi อํานวยคอนสูเดรของที่คนที่มาเยี่ยมครับกําลังสร้างห้องน้ําอยู่ครับ <c oughs> ฮะวอ,ะอนนี้วิจารณาตัวเก่าตัวใครรอเลยอ,อ่มามาอีกครั้งที่เท่าไหร่ครับครั้งแรกมาครั้งแรก,มา,รแรกมาได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับคุณในปา่าคุณอาศีใช้ชีวิตอยู่ในป่าเอาตัวรอดยังไงไปเข้าไปดูเพจ Go YouTube, Steven with the nó. thay, thay, thay. Đây rồi. cái đây này. lần không <đánh. coughs> oh, eh, <Lôn>

拜拜。